นั่งชมบรรยากาศธรรมชาติสวีเดน ดอกอันนี้เขาเรียกว่าดอกฟันสิงโตจ้ะพี่น้อง เหลืองสวยงามมาก ดอกฟันสิงโตเนี่ยเอามาทำน้ำผึ้งก็ได้ค่ะ แล้วใบของเขาก็จะขมๆ วันนี้ป้า kwang จะเอาโปรโมชั่นกาแฟ KK Coffee มาฝากกันเด้อค่ะเด้อ ที่เมืองไทยซื้อ 1 แถม 1 250 บาท KK Coffee ตัวเนี้ยเป็นสมุนไพรนะคะ ทำจากพืชล้วนๆ 24 ชนิด คุมหิว ลดกินจุบกินจิบ แล้วก็ขับถ่ายดีมาก แก้ท้องอืดท้องเฟ้อ ลองดูเด้อพี่น้องจ๋า แก้ท้องผูกได้อย่างดีเลย ถ่ายดีมากค่ะ ขายดีมากในสวีเดน ในสวีเดนมีราคาโปรโมชั่นมาอย่างต่อเนื่องนะคะ สนใจทักป้า kwang ที่ด้านบนได้เลยค่ะ เฟซบุ๊กป้า kwang วรินพร บรรยากาศก็ชิลๆ บรรยากาศอุ่นๆ เริ่มจะร้อนแล้วจ้าพี่น้องจ๋า วันนี้ป้า kwang จะมาทอดปลานะจ๊ะ ปลาที่ได้มาจากเฟซบุ๊ก อินเทอร์เน็ตออนไลน์ สั่งมาค่ะ มาจากไทยเลยเด้อ นานๆ จะได้กิน อยากกินปลาทอดกรอบๆ กินกับส้มตำเนาะพี่น้องเนาะ วันนี้จุดเตาถ่านนะคะ โอ้โห บรรยากาศสุดฟิน สาวโคราชในต่างแดนพี่น้อง ไฟก็กลางๆ นะคะ ไม่เอาไฟแรงจนเกินไป เดี๋ยวมันจะไหม้จ้า ทอดไปก็ค่อยๆ เหลือง กลิ่นของเขานี่จะแรงมาก ทอดปลาต้องมาทอดข้างนอกค่ะ ทอดในบ้านฝรั่งนี่ โอ้โห 2 วัน 2 คืนกลิ่นก็ยังอยู่ นี่นะ กำลังเหลืองกำลังดีเลย โอ้โห ป้า kwang หุงข้าวเหนียวมาแล้ว ร้อนๆ เลย นี่ค่ะ กินกับส้มตำแซ้บๆ
น่าจะเป็นปลานิลเนาะจ้ะเนาะ กรอบมันหอม แซ่บ